กระบะสี่ประตูรุ่นยอดฮิตขายดีที่สุดตอนนี้เริ่มขาดตลาดแล้วนะครับ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะครับ กับคันนี้เลยนะครับ Ranger รุ่น XLS สี่ประตูยกสูงของเรานะครับและอันนี้นะครับมาเต็มนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ไม่พอนะครับ แรงม้าของเขาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ และแรงบิดของเขา สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร บอกเลยว่าขุมพลังมาเต็มนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานทุกกลุ่มทุกกลุ่มอาชีพเลยนะครับ คุ้มมากๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูออปชั่นและมาพร้อมกับชุดแต่ง Raptor หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ จัดให้ท้ายคลิปมีโปรราคารถพิเศษนะครับห้ามพลาดนะ เดี๋ยวพาไปชมตัวรถก่อนว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับอ่ากระจังหน้าโดดเด่นเห็นแต่ไกลนะครับ FORD เป็น signature ของตัว Ford Raptor ของเราอยู่แล้วนะครับ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะครับ ตรงนี้ลูกค้า request ได้ด้วยนะครับ ว่าสามารถเป็นสีขาวหรือสีเหลืองนะครับ กระจังหน้าโดดเด่นเห็นแต่ไกลนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ สวยงามนะครับ ด้านล่างของเรานะครับ ตกแต่งชุด Raptor นะครับ หล่อดูเท่ดูลุยมากยิ่งขึ้นนะครับ เทียบพี่ใหญ่เลยครับคันนี้ใส่ชุดแต่ง Raptor ด้านล่างนะครับ เปลี่ยนกันชนใหม่เลยนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับทำให้ดูดุดูเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อม ไฟตัดหมอกนะคะตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบอัจฉริยะนะคะ ปรับลำแสงอัตโนมัติ และมาพร้อมกับไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับ มาพร้อมไฟวิ่งกลางวันทรง C-clamp นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ สวยๆเลยครับคันนี้ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าออโต้ใส่ที่ครอบไฟดำด้านให้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ใส่คิ้วล้อทรง Raptor นะครับ รับกับตัวกันชนได้อย่างสวยงามนะครับ เรียกได้ว่าดีไซน์ตัว Raptor ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ เป็นสีดำเงานะครับ ขนาด ห้าถึงหก นิ้วนะครับ ทรงเหลี่ยมนูนนะครับ สวยงามมากๆ ตัวนี้เปลี่ยนล้อแม็กด้วยนะครับ เป็นล้อแม็กรุ่นที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับ สีดำตัดด้วยสีแดงสวยงามนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคันนี้รับน้ำรับน้ำหนักได้ดีนะครับ วิ่งได้ทั้งถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังนะครับ เป็นยางของดีเซนตินะครับ ตอบโจทย์การใช้งานมากๆ สังเกตว่าตัวล้อแม็กไม่เลยจากคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้ไม่โดนจับแน่นอน ในส่วนของด้านข้างนะครับ เราใส่ชุดครอบให้รอบคันนะครับ แล้วมาวับมาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เรายังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ ที่จะเตรียมส่งมอบนะครับ ภายในเป็นล้ออ่าเป็นเบาะหนังนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มาพร้อมปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ มีหมวดการขับขี่ให้ด้วยนะครับ ถึง สี่ หมวด และไม่พอนะคะ มีตัวช่องเสียบนะครับ ใช้ C ยู เอส บี นะครับ ครบครันนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานมากๆ ได้เป็นไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับ ได้พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยมีโหมดการขับขี่ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อแอป Ford ได้นะครับแอป Ford คืออะไรนะครับ คือตัวเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ จูนกับตัวรถของเรานะครับ สามารถสั่งงานสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็รับสัญญาณ สตาร์ทรถได้นะครับ ดับเครื่องได้นะครับ และไม่พอนะครับปลดล็อกรถล็อกรถได้ หาพิกัดรถได้ดูอัตราน้ำมัน หรือเลขไมล์ที่วิ่งของตัวรถก็ได้นะครับ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับตัวแอป Ford ตัวนี้นะครับ คือนัดหมายศูนย์บริการได้ด้วยนะคะ ทั่วประเทศเลย แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินได้ด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งแอปนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันอีกนิดนึงดีกว่า ตกแต่งตัว Raptor นะครับได้อย่างสวยงามนะครับคันนี้เปลี่ยนไฟท้ายมาให้ด้วยนะครับเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี มาพร้อมที่ครอบไฟแบบดำด้านนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงคอนเซปต์ Raptor เลยนะครับ ใส่ตัวอะคริลิกนะครับ ตัวนี้ของแท้นะครับ เบิกศูนย์เลยนะครับ ไม่ใช่แปะสติกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นตัวนูนเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ มาหาบุ๋มที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะครับ คันนี้นะครับ ราคาโรงงานนะครับ อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แต่จัดโปรให้นะครับ เหลือเพียงนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ถ้าใครอยากได้โปรเด็ดกว่านี้นะครับ ทักหลังไมค์มาได้นะครับ อันนี้ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พร้อมชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าใครนะครับ มีงบดาวน์จำกัดนะครับ อย่างเช่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ หรือ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน เราก็จัดให้ได้นะครับ อยู่ที่ไทยลูกค้าเลยว่ามีงบจำกัดออกรถเท่าไหร่นะครับ มาคุยกันก่อนได้นะครับ เราสามารถซีแซกโปรได้อีกมากมาย พ่วงของตัวชุดแต่งลูกค้าอยากได้แบบไหน request ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง Raptor Victor นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ขอบ ยี่สิบ roll bar ราวหลังคาเราก็สามารถจัดให้ได้นะครับ แค่ทักมาคุยกันก่อนนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนนะครับ อยู่ทุกจังหวัดเลยนะครับ ทั่วประเทศเลยเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงหน้าบ้าน ไม่มีค่าดำเนินการ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ บอกเลยว่า จองรถกระบุ๋มหรือทักมาคุยกันก่อนนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีเจ้าที่วิเคราะห์สินเชื่อนะครับ เราสามารถวิเคราะห์เคสก่อนได้นะครับ ก่อนที่จะส่งเซ็นไฟแนนซ์เคสลูกค้าไม่มีช้ำแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีทีมงานมืออาชีพ ที่จะรองรับลูกค้าได้ทุกกลุ่มอาชีพอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สาม ห้า เก้า แปด หก นะครับ และที่ใครยังไม่มั่นใจในตัว Ford นะครับ สามารถนัด test drive กันก่อนได้นะครับ ที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะครับ หรืออยู่ละแวกนี้นะครับ ให้บุ๋มเอารถรุ่นนี้นะครับ ไปให้ test ถึงหน้าบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับ ฝากอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สาม ห้า เก้า แปด หก นะครับ ติดต่อบุ๋มได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเซลล์บุ๋มขายฟอร์ด Official ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ